สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วินนี่ฮีโร่เอาขออนุญาตถามก่อนเลย อายุเท่าไหร่กันนะครับ
เอ่อวินนี่อายุ สิบสอง ค่ะ
สิบสอง
สิบสอง ฮีโร่อะ
อายุสิบสามครับ
สิบสาม หูเด็กมาก
นึกถึงพี่อายุสิบสองสิบสองสิบสามพี่ยังเล่นเล่นเลยเนี่ย
พี่
ที่ดินอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
เออเล่นใต้ถุนบ้านอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยนะแบรนด์เคซิยา
เออ
คืออะไร
เอ่อแบรนด์เคสยาคือแบรนด์ที่วินนี่กับฮีโร่ช่วยกันออกแบบค่ะเป็นแบรนด์แฟชั่นค่ะที่มาจากลายผลงานศิลปะวินนี่กับฮีโร่เริ่มวาดรูปค่ะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งวินนี่บอกมามาค่ะว่าวินนี่อยากได้กระโปรงที่มีลายงานศิลปะของวินนี่อยู่บนนั้น
อืม อืม อ๋อ
อืม
มามาก็เลยหาโรงงานพิมพ์ผ้าให้ค่ะพอได้มาก็มันเยอะมากค่ะแล้วมันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วค่ะแล้วมีคนมาขอซื้อก็เลยคิดว่าเปิดแบรนด์เลย
เออ
ตอนนั้นประมาณกี่ตัวครับตอนที่ทำเป็นกระบอกที่น้องบอกว่า
ปึ๊บ
เอ่อ
อ่ะมันเหลือแล้วจะแบ่งปันละ
จริงๆไม่ได้พิมพ์เยอะเลยค่ะแบบลายละหลาสองลายแต่ว่าวินนี่เลือกไปยี่สิบกว่าลายค่ะ
โอ้โหก็ยี่สิบกว่าผืนนะพี่
โอ้โห อืม
เอาแล้วฮีโร่ล่ะเหมือนกันไหมครับเราเริ่มจากการวาดภาพก่อนแล้วก็ไปสกรีนลงกางเกงไหม <laughs> ไม่นะ
ฮีโร่ให้ไลน์วินนี่ครับ
อ้าวเหรอเป็นคนให้ลายวินนี่เป็นสกรีนลง
ครับ
ใช่
กระโปรง
ทำเองด้วยแล้วก็ของฮีโร่ให้มาด้วยค่ะ
อ๋อช่วยกัน
ไอ้ลายที่เราว่าไปเนี่ยจินตนาการใช่ไหม
จินตนาการด้วยค่ะแล้วก็บางทีแบบไปเจออะไรมาแล้วอยาก memory มันเอาไว้ก็เลยวาดออกไป
อ๋ออาจจะเจอลายปงลายป่าไปเจอลายนู่นลายนี่
ค่ะ
ครับ
จริงๆวินนี่คิดว่าวินนี่เป็นคนชอบวาดรูปชอบเอ่อ mix เสื้อผ้าชอบแต่งตัวอยู่แล้วค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเปิดแบรนด์เคเซียมาแล้วคนส่วนใหญ่จะใส่แต่สีขาวดำไม่ค่อยใส่สีสันสดใสกัน
อืม
อ่า
มันก็จะทำให้ดูแบบไม่ค่อยอารมณ์ดีเท่าไหร่ค่ะ
อืม อ
อ๋
แล้วเนี่ยก็
ืม
อ
คิดว่าถ้าใส่ลายแบบของวินนี่ทุกคนก็จะดูเหมือนอารมณ์ดี
อ่า
ค่ะ
อ๋ออยากให้มีสีสันมากขึ้น
แต่ก็ใช่นะสีสันที่น้องเขามาเป็นอย่างเงี้ยมันดูสดใสนะ
ใช่
ฮีโร่มีหน้าที่ทำอะไรกันบ้าง
ก็ฮีโร่เป็นคนจ่ายเงินแล้วก็
โอ้คุมเรื่องเงินเลยเหรอ
โดนบังคับครับ
<laughs>
ใครโดนใครบังคับอ่ะ
วินนี่
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ทำไมทำไมให้เขาดูแลเรื่องเงิน
เออเออ
เอ่อเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นจะเริ่มทำแบรนด์เคซียาค่ะแล้วมันมีค่าออกแบบโลโก้ค่ะแล้ววินเนี่ยไม่มีเงินเก็บค่ะเพราะว่านี่เอาไปซื้อขนมหมดแล้วค่ะแล้ว
เออ
ฮีโร่ก็มีอยู่ค่ะก็เลยบังคับให้ฮีโร่จ่ายให้ค่ะ
อ๋อ
โอ้ ถ้าถามคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะเด็กๆอ่อนๆเลยล่ะ
ใช่ เออ
เออตอนตอนคลอดมาถามคุณแม่ไม่มีการ คาบพู่กันออกมาไหม
ไม่ได้ค่าโอนค่ะ
<laughs> ไปดูดีกว่าวันนี้น้องเอาอะไรมาโชว์เราบ้าง
เอ่ออันนี้เป็นลายที่ฮีโร่ให้วินนี่มาค่ะ เป็นคอลเลกชันที่ไปมิลานแฟชั่นวีคค่ะ
มิลานแฟชั่นวีคที่อิตาลีเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหโอเคโอเคตรงนี้เรื่องใหญ่ฮะไปถึงเวทีระดับโลกที่ไหนยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อวินนี่ไปนิวยอร์กแฟชั่นวีคค่ะ แล้วก็มิลานแฟชั่นวีคค่ะ
ทำไมถึงได้ไป
ตอนนั้นมีรุ่นพี่หม่าม้าค่ะ ทักมาถามว่าอยากลองไปนิวยอร์กแฟชั่นวีคไหม
อืม
แล้ววินนี่ก็อยากไปค่ะ ก็เลยต้องส่งพวก port ไปให้ organize เขา
อืม
audition ค่ะ แล้วปรากฏว่าเขาก็อนุญาตให้ไป
อ่า
ก็เลยต้องเริ่มออกแบบเริ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้ไปนะพี่
ใช่ พอเราได้รู้ว่าเฮ้ยเราจะไปเวทีโลกแล้วไปโชว์ผลงานของเราอะอารมณ์ความรู้สึกของเราฮีโร่เป็นไง
อยากจะไปดูเทพีเสรีภาพครับ
โอ้ย
ใจที่แรกจะอยากไปดูเทพีเสรีภาพ
ไปเที่ยวแหละ
ไม่ไม่ได้อยากจะเอาของไปโชว์ใช่นะต้องไปดูก่อนแต่ที่ที่มันมันพ่วงไปคือผลงานเราด้วย
ครับ
ที่ต้องไปโชว์อารมณ์หนูนะคะ
เอ่อจริงๆ ตอนแรกที่ตกลงไปเพราะว่าอยากไปดูเทพีเสรีภาพค่ะ
เหมือนกันนะครับ
ก็เลยดีใจที่จะได้ไปดูเทพีเสรีภาพค่ะ
ว้าว
แล้วได้ไปดูไหม
ได้ไปดูค่ะ
เออ
โอ้
กับการที่เขาบอกเฮ้ยโอเคอยู่สองคนเอาผลงานงานนี้ความรู้สึกตรงนี้เป็นไง
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่เคยโชว์ที่ไหนก่อนเลย
ไม่เคยโชว์ไหนกันด้วยคุณพ่อคุณแม่รู้ข่าวเป็นไงบ้างหรือคุณพ่อคุณแม่อยากไปดูเทพีเสรีภาพเหมือนกัน
<laughs> ป๊าป๊าก็ดีใจค่ะแต่ว่าวินนี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
เออ
แต่วินนี่อยากไปดูเทพีเสรีภาพ
อ๋อเหรอไม่ด้วยความยังเด็กอยู่ไง
เออเนาะ ก็ยังเด็กไงพี่
โหไปอเมริกาเลยอะ
อืม จริงๆมันยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ยิ่งใหญ่แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา
อืม
ก็จะจะจดจะจ่ออยู่กับผลงานตัวเองไง
ใช่
ใช่ป่ะ
เนาะ อ่ะแล้วผลตอบรับล่ะพอไปแสดงบนเวทีระดับโลก New York Fashion Week แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็มีสื่อมาขอสัมภาษณ์ค่ะ มีคนในงานก็ชอบ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นสีสันมากเท่าไหร่ค่ะ
อืม
แล้วก็คนก็รู้จักแบรนด์เคเซียมากขึ้น
ตอนที่ไปนะอายุเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบ
เก้าขวบโอ้โฮเข้าใจเลยมีความสามารถตั้งแต่เด็กจริงๆ
เก้าขวบพี่อยากได้ตัวการ์ตูนอ่ะเออไม่อยากดูทีวีศิลปภาพอยากได้ตัวการ์ตูน
อยากได้เหมือนกัน
เอออยากได้เหมือนกัน
อ๋อหนูก็ยังอยากได้อยู่
เออ
<laughs> เออไปดูผลงานชิ้นอื่นต่อไหม
ใช่
อืมอันนี้เป็นคอลเลกชันที่ไปที่มิลานค่ะ
นี่ ด้านหลัง
อ๋อด้านหลังนี้นะ
แล้วก็ลายนี้เป็น
ลายนี้ด้วย
ภาพวาดที่ปริ้นออกมาเป็นอันนั้น
อ๋อเป็น Trouble สอง
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ตัดออกมาเป็นชุดนี้
อ๋อ
เออ เข้าใจออกแบบชอบการออกแบบมากเลยเนี่ย
ภาพน้องแมวล่ะ
อย่างนี้มองออกว่าแมวแมวอยากกินนกหรือเปล่า
<laughs> ดูท่าคนถามคนถามน่าจะหิว เคลียร์ก่อนน้องแมวไม่ได้หิวอยากกินนกเหมือนที่พี่เท่งว่าใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่ครับ
อันนี้จะสื่อว่าอะไร
อ๋อ อันนี้เป็นแมวที่บ้านครับ แล้วก็เราอยากพามันไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่ามันก็ไปไม่ได้ แต่
อ๋อ
ก็เลยใส่ลงไปในภาพวาดนะครับ
เหมือนเหมือนก็เหมือนว่าพาแมวไปเที่ยว
อ๋ออันนี้ล่ะ
ครับ
abstract
ภาพวาด
อ่า
อย่างนี้พี่มองไม่ออกว่าเป็นรูปอะไร
อ่าอันนี้ชื่อว่าสายไหมหลากสีค่ะ
สายไหมหลากส
อันนี้เป็นคอลเลคชันที่กำลังจะไปที่
ี
Paris Fashion Week ค่ะ
ฝรั่งเศส
ปารีสแฟชั่นวีคต่ออีกจะไปเมื่อไหร่ครับ
ใช่ ไปเดือนหน้าค่ะ
สิ้นเดือนหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วไปปารีสต้องการไปไปไปเห็นอะไรเราอะ
หอไอเฟลครับ
<laughs>
เมื่อกี้เทพีเสรีภาพแล้ว
เอออเมริกาแล้ว
อันนี้ไปดูหอไอเฟล
ต้องดูหอไอเฟลตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าวินนี่พูดว่าวินนี่จะไปปารีสตั้งแต่ประมาณ ห้า ปีที่แล้ว
โอ
ค่ะ
อืม้
ตอนที่วินนี่อยู่ที่ตรังวินนี่ก็ซ้อมเดินอยู่ในสวนปาล์ม
ซ้อมเดินเหมือนอยู่บนแคทวอล์กเหรอ
เพราะ
ใช่
อยู่ที่สวนปาล์มอุ้ยนี่เหมือนอีกก้าวหนึ่งที่ฝันเป็นจริงนะ เพราะว่าปารีสทุกคนทราบกันดีว่ามันคือเมืองหลวงแฟชั่น
โอ้โห อ่ะเชิญอย่างนี้เดี๋ยวจะถาม
เชิญเลยครับ
อย่างน้อยๆก็คือ ค่าเดินทางใครออก
ป๊าป๊ามาม่าค่ะ
<laughs>
ป้าป้าหมาม้าอันนี้ไม่ได้ออกอันนี้คือภาระเราต้องจ่าย
ป๊าป๊ามาม่าออกค่ะแต่ว่าวินนี่ไม่ไม่ไม่มีตังค์ค่ะ
อ๋อ เหรอ
แต่ก็มาจากการทำแบรนด์เนาะเราก็เป็นการ หนึ่งคือได้ประสบการณ์สองคือได้เอาผลงานที่เรารักที่เราทำกับมือเนี่ยให้คนอื่นได้ชื่นชมนะฮะแล้วก็สามก็คือนี่แหละมันก็เป็นการสร้างแบรนด์
อืม อืม
เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆให้คนหลายๆคนได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาทำแบรนด์กลับมาทำสิ่งที่เราอยากทำอีกครั้งหนึ่งนะ
อืมแล้วก็ทางบ้านจะติดต่อสอบถามติดตามกันยังไง
สามารถ ติดตามวินนี่ได้ที่ทางเพจเคซียาค่ะ แล้วก็ Facebook วินนี่เคซียาค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องฮีโร่น้องวินนี่ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆเลยนะ
อืม อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาสนุกกันต่อให้ความรู้กันต่อนะครับผมนะพักสักครู่ครับคุณพระช่วย